สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตาม รับชมตัวเลขแนวทางผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะคือเก่าเหมือนเดิมเนาะค่ะเมื่อนี้ล็อกกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของในคลิปนี้ก็จะมีเด่น9เซียน เด่น7เซียน แล้วก็เด่นเดินดี แล้วก็แนวทางของทั้ง6เซียนเนาะค่ะก็จะมีของแม่มารวย ปู07ลุงทรง เจ๊ปากแดง เลขล็อกหนองบัว แล้วก็ล็อกเทียนทะเลนะคะ ในคลิปนี้กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้ง 6 เซียน แล้วก็จะมีเด่นรวมเซียนเนาะที่ล็อกกิกกะเว้าไปก่อนหน้านี้แล้ว เด่นรวมเซียนมี 7 เซียน แล้วก็ 9 เซียน แล้วก็เด่นเดินดีเนาะค่ะ เลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยนะคะถ้าเลขบ่เข้ามาฟังเรากิกก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้า ก่อนอื่นเรากิ๊กก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทั้ง 6 เซียนหลายๆเนาะแล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆท่านที่ยังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ยังบ่หลับบ่นอนกันเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเรากิ๊กสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 7 ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเอาไปลุ้นกันเนาะไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางเด่น7เซียนเนาะค่ะ รวมเซียนของเด่น7เซียนเนาะมี7เซียน แนวทางจะเข้าไปที่ตัวรองเนาะค่ะตัวรองแล้วก็จับคู่ชนรองที่7เนาะค่ะรองจากเด่น จับคู่ชนเข้าที่75เนาะค่ะออก57ตัวเลขที่แนวทาง2ตัวที่ชนกันหลายที่สุดเนาะก็ถือว่าปังสุดๆสำหรับตัวเลขแนวทางเด่นของ7เซียนเนาะค่ะไปต่อเนาะค่ะเพราะว่าเบิ่งงวดที่แล้วกันอีกจักหน่อยเนาะงวดที่แล้วก็เข้าที่เลขเบิ้ลเนาะ22เข้า2งวดติดแล้วเนาะค่ะสำหรับของเด่น7เซียนที่รวมเซียนมาให้เบิ่งมาเบิ่งต่องวดค่ะต่องวดของวันจันทร์กับลาวพัฒนาของเด่น7เซียนเลขเด่นที่ร่วมกันหลายที่สุดก็เด่นที่6ค่ะส่วนเลขรองมี2กับ7เนาะค่ะมันชนกันที่2กับ7มาหลายกว่าหมู่จับคู่ชนมี67 68 76 75 21 20นะคะสำหรับแนวทางจับคู่ชนกันที่หลายที่สุดเนาะเบิ้ล66 22แล้วก็77ค่ะใครชอบหรือมีแนวทางที่ตรงอกตรงใจกับ FC แฟนคลับที่กำลังเล็งอยู่เนาะแคปหน้าจอค่ะสำหรับเด่น7เซียน เด่น7เซียน ไปต่อที่เด่น9เซียนเนาะค่ะ ในคลิปนี้ล็อกกิ๊กเอามาสรุปให้ลองเบิ่งเนาะ เอาไว้เบิ่งพร้อมกันสำหรับในคลิปนี้เนาะ มีเด่น7เซียน เด่น9เซียน แล้วก็รวมเซียนทุกเซียนในช่องของล็อกกิ๊กนะคะ รอติดตามเนาะ อย่าลืม อย่าพลาด อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเนาะ มาทั้งใหม่ทั้งเก่าต่อกันไปเลยเนาะ เพราะว่าเด่น9เซียนไม่ผ่านเนาะค่ะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาบ่เข้า ของเด่น9เซียนไม่ผ่าน ไปต่อบรอซาสำหรับแนวทางของเด่น9เซียนในคลิปนี้ ต่องวดของวันจันทร์ค่ะ ต่องวดของวันจันทร์กับเด่น9เซียน เด่น9เซียน เด่นที่9ค่ะ งวดนี้ชนกันหลายที่สุดเนาะ เด่นที่9รองที่7กับ8จับคู่ชนที่หลายที่สุดเนาะ จับคู่ชนของเด่น9เซียนมี93 94 72 23ค่ะ งวดนี้มี4หางเนาะค่ะที่ชนกัน แล้วก็เลขเบิ้ล99 77 แล้วก็88เนาะค่ะ เอาเลขเด่นเลขรองมาติดเลขเบิ้ลไว้เนาะ แนวทางของเด่น9เซียน เด่น7เซียนจะมาหรือเด่น9เซียนสิมาเนาะ ในคลิปนี้ รอติดตาม รอติดตาม เอาแคปหน้าจอเทียบให้สำหรับเด่น9เซียนกับเด่น7เซียน เพราะว่าเห็น FC เข้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะบ่ว่าจะตามบ่รู้ว่าสิตามของไผเนาะ เพราะว่าเลขไปคนละทิศละทางแม่นอยู่ค่ะ เพราะว่าแต่ละแนวทางมาแต่ละคนเป็นเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เป็นของเนาะ14เซียน15เซียนกับแนวทาง15แนวทาง16แนวทางก็ว่ากันไปเนาะ มันก็น้อยที่จะชนกันเนาะค่ะเรากิ๊กก็เลยเอามาสรุปให้ดูก็สรุปทุกรอบนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะพิเศษแน่ตรงที่ว่าเอามาร่วมให้เบิ่งเนาะ เด่น9เซียนแล้วก็เด่น7เซียน แล้วก็รวมเซียนทั้งหมดในช่องของเรากิ๊กเนาะ มาสรุปให้เบิ่งในคลิปนี้แล้วกัน เบิ่งรู้ว่าจะหมานจะเฮงจะแบบใดจังใดกันเนาะ ชนกันไหมเลข2ตัว เลข2ตัวก็บ่ชนกันเนาะ แต่ว่าเลขรองกันรองชนกันเนาะที่7เด่นที่6 7เซียนเด่นที่6 9เซียนเด่นที่9เลขรองชนกันที่7เนาะสำหรับแนวทางของเด่น7เซียนกับเด่น9เซียน ใครจะมา ใครจะอยู่ ใครจะไป ลองเบิ่งเนาะค่ะ หรือจะจับเลขวิน วินเอากัน ลองเบิ่งเนาะ แคปหน้าจอกันแล้วนะคะ ไปต่อนะคะ บัดนี้จะสรุป ของเด่นเดินดีของรวมเซียนเนาะ ว่ารวมหมดในช่องนี้ อันนี้ของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ของวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าที่ 7 เนาะค่ะ เข้าแต่ตัวรองเนาะ วันศุกร์ วันพุธเข้าทั้งสองตัว 0 กับ 2 วันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าแต่ตัวรอง รองที่ 7 เนาะ อันนี้จะสรุปแต่เลขเด่นเนาะค่ะ ที่ชนกันเนาะ จับคู่อาจจะบ่ได้ชนกันให้ มันอาจจะเบิ่งแล้วมันจะหลายเกินไปเนาะ เพราะว่าเด่น 9 เซียนกับ 7 เซียนก็มีอยู่แล้วเนาะค่ะ ล็อกกิ๊กก็เลยเอาแต่เด่นรวมเซียนที่เดินดีเนาะ เด่นเดินดี งวดนี้ต่องวดค่ะ ของวันจันทร์กับลาวพัฒนาของเด่นเดินดีรวมเซียน กับทุกเซียนในช่องของล็อกกิ๊กเนาะ เด่นที่ 7 ค่ะ รวมๆ กันแล้วเด่นที่ 7 มาแรงเนาะ เด่นที่ 7 รองที่ 6 9 แล้วก็ 3 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขเด่นเดินดี แคปหน้าจอเนาะ ไปต่อ ไปต่อกับแนวทางนะคะ แนวทางของแม่มารวย ของแม่มารวย เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าเต็มๆ นะคะ แต่อาจจะเป็นตัวกลับเนาะ ให้มา 9 ให้ 97 ออก 79 เนาะค่ะ แต่ว่าเน้นแค่สองหางเนาะ ถึงจะมี 10 คู่ 10 หาง แต่ว่าก็เน้นให้แค่สองหาง ถือว่าปังสุดๆ กับตัวเลขแนวทางของแม่มารวย ไปต่อนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ใครที่ติดตามอยู่ ขอให้เข้าตรงๆ ต่องวดให้ FC ได้มีโชคมีลาภนำเนาะค่ะ สองตัวก็ สองตัวล่าง เอ้ย สองตัวบนเพิ่นก็เกือบถูกเนาะ ให้ 67 ออก 57 หลุดไปแต้มเดียว ต่องวดค่ะ ของแม่มารวย เด่นที่ 4 รองที่ 3 สองตัวมี 36 37 38 39 31 46 47 48 49 41 เน้นแค่ 47 กับ 48 ค่ะ เด่นที่ 4 เน้นที่ 47 แล้วก็ 48 ของแม่มารวย เอาแคปหน้าจอ อาจจะไปเร็วไปไวแน่จักหน่อยเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ ของแม่มารวยนะคะ แคปหน้าจอ ไปต่อของลุงทรงค่ะ ของลุงทรงงวดวันศุกร์ ของลุงทรงหลุดไปเนาะค่ะ ต้องขออภัย FC ไปต่อค่ะ ไปใหม่ ตามต่อแนวทาง เลขก็มีเข้ามีหลุด ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนๆ ที่อาจจะไม่ผ่านเนาะค่ะ ไปต่องวดค่ะ สำหรับของลุงทรงกับวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่ 2 กับ 9 สองตัวมี 24 28 29 90 96 98 ค่ะ เน้นที่ 24 28 แล้วก็ 98 เนาะ เลขสองตัวสามหางสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ สามตัวสามหางมี 824 328 298 เน้นทุกหางนะคะ เลข3ตัวของลุงทรง แคปหน้าจอไปต่อของวันจันทร์กันเนาะ ไปต่อเดินต่อขอให้ปังๆ ไปต่อของปู07ค่ะ ปู07ปู07กระรูดเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางไม่ผ่าน ไปไหมนะคะ ต่องวด ไปต่อตามต่อสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้ของปู07เด่นที่6รองที่7ค่ะ เด่นที่6รอง7 2ตัวมี60 61 62 70 71 72 80 81แล้วก็82ค่ะ เน้นที่6เด่นที่6เนาะเลข2ตัวก็เน้นที่2เน้นที่60 61 62ค่ะ เน้น3หางตัวเน้นตัวเจาะปู07ยังเน้นที่6อยู่นะคะ เน้นที่6เด่นที่6งวดนี้ไปต่อของเลขล็อกหนองบัว เลขล็อกหนองบัวเข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ ตัวเด่นเข้าตัวเด่นงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาของเลขล็อกหนองบัว ไปต่อนะคะ ไปต่อลาวพัฒนาของล็อกหนองบัวนะคะ วิ่งรูดงวดนี้เด่นทั้ง2ตัวเนาะมี0กับ7เด่นทั้ง2ตัว2ตัวมี04 05 76 75เน้นที่04กับ76ค่ะสำหรับเลข2ตัวตัวเน้นตัวเจาะเบิ้ล00กับ77 3ตัว3หางมี076 704 705ค่ะเน้นที่076กับ704ค่ะเลข3ตัวของล็อกหนองบัวตัวเน้นเนาะค่ะ2ตัวก็เน้นที่04กับ76ค่ะเลขเด่นก็เด่นที่0กับ7มาต่อของเจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดงคืนวันศุกร์นะคะคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาหลุดเนาะไม่เข้าหลุดเนาะค่ะไปต่อไปใหม่กับลาวพัฒนาของเจ๊ปากแดงกราบขอบพระคุณแนวทางกับทุกๆเซียนที่ให้เราคลิกมาเด้อค่ะ อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามกันอีกค่ะจังไหนก็กราบขอบพระคุณหลายๆทุกๆเซียนที่ให้มาเนาะอันลาวพัฒนาต่องวดของเจ๊ปากแดงค่ะวิ่งรูดวันนี้เด่นที่2กับ9 2ตัวมี21 20 98 97ค่ะ เน้นที่98กับ20ค่ะสำหรับเลข2ตัว2หางตัวเน้นตัวเจาะเบิ้ล22กับ99 3ตัว3หางมี921 920 298เน้นที่920ค่ะสำหรับเจ๊ปากแดง เด่นที่2กับ9 2ตัวเน้นที่98กับ20ค่ะ มาต่อที่ล็อกเทียนนะคะ ล็อกเทียนทะเลลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาให้85ออก57เนาะค่ะ หลุดไปแต้มหนึ่งกับตัวเลขแนวทาง ของล็อกเทียน ไปต่องวดค่ะสำหรับวันจันทร์ วิ่งต่อรูดต่อไปเลยเนาะบ่ต้องรอ ลาวพัฒนาของล็อกเทียนทะเลนะคะ วิ่งรูดงวดนี้เด่นที่5กับ7เด่นทั้งสองตัวเนาะค่ะสองตัวมี54 53 75 76เน้นที่53กับ76ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสองหาง เบิ้ล55กับ77 สามตัวสามหางมี576 753 754เน้นที่576กับ753ค่ะสำหรับเลขสามตัวสองหางเนาะ วิ่งรูดเด่นที่5กับ7ค่ะ ของล็อกเทียน สองตัวเน้นที่53กับ76สามตัวเน้นที่576กับ753แคปหน้าจอไผจะไปต่อกับเซียนใดกะ ขอให้ FC โชคดีมีชัยมันๆเนาะรักใครชอบใคร มักของเซียนไหนจะจับมาวินหรือเอามาประกบกันกะ ขอให้ FC ปังๆมันๆเนาะบ่ว่าสิติดตามของไผขอให้โชคดีมีชัยเหมือนเดิมที่ล็อกกิ๊กเคยเอ่ยเคยเว้าขอให้ทุกๆท่าน จงโชคจงมานเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ